เอาละครับผมกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติมV1นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สยาม66ทุกคนวันนี้พามาจัดเกมไฮโลไทยกันอีกแล้วหากำไรกันสักหน่อยนะ ทุน 10,000นะครับผมทุน 10,000 วันนี้ไปครับผมมา ห้องขั้นต่ำ100 บาทกันเลยนะครับผมจัดไป มาหรือเปล่านะ วันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยสวยๆของเราคนเดิมนะครับผมก็ มีโปรโมชั่นทุกคนนะฝาก300 บาทรับฟรี300 บาทก็ ลิงก์สมัครจะอยู่ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับผมก็ ไปรับมาปั่นกันได้นะหากำไรกันสักหน่อยไปต่ำนะ เปิดแรกอัดไปต่ำกันเลยนะครับผมมาหรือเปล่านะครับผมมาหรือเปล่านะ ทุน 10,000 บาทมาแก้แค้นจากคลิปที่แล้วนะครับผม เอาเฮ้ย14มาสวยเพื่อนเฮ้ยโห146เป็น11ไฮโลดิทุกคนนะ อย่างวะ เอาลบไป 1,600 แล้วจังหวะนี้ เปิดแรกก็เอาเลยนะครับผมเปิดแรกเอาเลยนะ อะไรกันครับเนี่ย โอเคลุยกันต่อนะครับผมลุยกันต่อนะ เดี๋ยวผมใส่ต่ำแล้วกันต่ำช่องละ200 บาทแล้วกันจังหวะนี้ ต่ำได้หรือเปล่า ชึบ ต่ำย้ำไปอีกที15มาแล้วสวย2มา อุ้ย15โอ้โห11ไฮโลอีกแล้วเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมโดนอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวผมพักดูเซิร์งก่อนนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย11ไฮโล2ตา จะบ้าตายรายวันนะครับผมจังหวะนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะ แต่เราดูเซิงกันสักหน่อยนะ พักดูเซิงไปก่อนนะครับผม ให้ตายเถอะโรบิน
2 3
623นะครับผม623นะ รอบต่อไปไปไหนดีติ๊กต็อก สูงแล้วกันมา สูงเม็ดละ200จิ้มมา200นะทุกคนมาหรือเปล่า หากำไรสักหน่อย สูงมาหรือเปล่านะครับผมจะได้ไปสาวร่าเล่ากันสักหน่อยวันนี้นะ เฮ้ย625มา อุ้ย623ผมแทงทีไร11ไฮโลตลอด อะไรครับเนี่ยโห4ตาละ11ไฮโลมา4ตาแล้วเอาแล้วไง อะไรครับเนี่ย ต่อไปผมอัดต่ำแล้วกันนะครับผมอัดต่ำแล้วกันนะ ต่ำมาหรือเปล่านะครับผมต่ำมาหรือเปล่าทุกคนนะ จะฟังหรือจะฟังต่ำชึบ1 3 4สวยหวานเจี๊ยบเต็มเครื่องครับผมจังหวะนี้ บวกมา 3,100 บาทหวานเจี๊ยบเนาะครับเนาะ เป็น 6,500 แล้วทุกคนโอเค เดี๋ยวรอบนี้จังหวะนี้ใส่เม็ดละ300นะถ้าผู้ชมไหนต้องการลิงก์สมัครนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะ ต่ำไปต่อนะครับผม มีโปรโมชั่นฝาก300 บาทแล้วก็รับฟรีอีก300 บาทเลยทุกคนนะ อยู่ที่สยาม66นะครับผมวันนี้นะ โอเคไปกันต่อ5 2 3สวยเพื่อน ใครโทรมาครับเนี่ย3,900 บาทหวานเจี๊ยบนะครับผมกำไรมาอีก400แล้วทุกคน ใส่กันต่อเลยแล้วกันนะครับผมกำไรเริ่มมาแล้วตอนนี้นะ ดวงมันมาแล้วนะครับผมเป็นละ500เลยแล้วกันทุกคนนะจังหวะนี้ วัดใจกันไปเลยนะครับผมถ้าผู้ชมคนไหนต้องการสมัครนะลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปนะ หากำไรกันสักหน่อยนะไรนี้ หมุนหน้าตักมาหรือเปล่าโอ้65เฮ้ยเพื่อนโอ้โห4 5 6เอื้อ เรียบร้อยครับผม อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหวิ่งแม่น500ทุกคน อุตส่าห์บวกมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแค่นี้ต้องมีชำระทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ